สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ เราก็ เอาตัวนี้มาให้ดูนะครับเป็นเพลาหน้า คอม้านะครับ มีลูกปืนคอม้า ตัวนี้รุ่นพิเศษนะครับรุ่นยาว คอม้าตัวนี้จะเป็น ตัวคอม้าเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ด้านบนมี ลูกปืนตัวนี้ลูกปืนเขาเรียกลูกปืน อะไรนะลูกปืน กันรุ่นลูกปืนแบนอะลูกปืนหมุน เป็นจานอยู่ใต้นี่นะครับ ตัวนี้ก็กดแรงกดรับแรงกดนะครับกดตรงนี้แล้วก็ตัวนี้ก็หมุนนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นรุ่น 1.20 เมตรนะครับ เดี๋ยวเราวัดให้ดูนะครับ หน้า 1.20 เมตร จากตรงนี้นะครับจากตัว หน้าแป้นเลย จากหน้าแป้นถึงหน้าแป้น จากเนี่ย หน้าดุมล้อ นะครับถึงดุมล้อนะครับ 1.20 เมตรพอดีนะครับ 1.20 เมตร แล้วก็ ตัวนี้จะอยู่ที่101นะครับ4 รู 100นะครับดุมนี่เป็นดุม4 รู 100นะครับ แล้วก็ตัว ดิสเบรกนะครับตัวนี้ เป็นดุมดิสเบรกหนา นะครับหน้าจานดิสตัวนี้หนาอยู่ประมาณ4 มิลนะครับ4 มิลความโต7 นิ้วนะครับ7 นิ้ว และเรื่องตัว ดิสเบรกนะครับดิสเบรกนี่เป็นของมอเตอร์ไซค์นะครับเราสามารถใช้ครับดิสเบรกมอเตอร์ไซค์ได้ทั่วไปเลยนะครับเอา สายน้ำมันเบรกมาใส่ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ เขาเตรียมไว้ให้นะครับ ตัวเพลาหน้าจะไม่มีสายให้ จะไม่มีปั๊มให้นะครับสามารถสั่งปั๊มเพิ่มได้นะครับ แต่ด้วยกรณีทุกครั้งนะครับก็จะมีการใช้ด้วยการเอา ชุดหลังของปั๊มเบรกชุดหลัง มาต่อนะครับ ปั๊มเบรกชุดหลังมาต่อด้วยการต่อพ่วงมาแล้วก็มาใส่แยกซ้ายขวานะครับจะใช้ปั๊มเบรกตัวเดียวกันกับ4 ล้อนะครับ4 ล้อจะใช้ปั๊มเบรกพร้อมกันนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอาปั๊มเบรกใส่2ตัว เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ4 มิล เป็น เหล็กไร้สนิม หนานะครับ แล้วก็ตัวนี้ทำมาสำหรับพร้อมที่จะใส่ เรียกว่าใส่ตัว อาร์มใส่ตัวแบบนี้ไอ้ คันโยกคันส่งเพื่อใช้กับ พวงมาลัยได้เลยนะครับตัวนี้อยู่ด้านหน้านะครับตัวคันชักคันส่งตัวนี้จะอยู่ด้านหลังของรถนะครับ นี่นะครับ เลี้ยวได้ดี นะครับ ส่วนหลายคนมี ถามข้อสงสัยมาเราใส่แหนบมันยังไม่ติดเหรอ นะครับใส่แหนบได้นะครับมีหูแหนบ มีหูใส่แหนบได้นะครับตัวนี้ เป็นทรงเดียวกับรถจิ๊บนะครับ สามารถเลี้ยวได้ แบบนี้นะครับ ใส่แหนบก็ได้ใส่สปริงก็ได้แล้วแต่ออกแบบ เลยนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่ สนใจ นะครับอยากได้ไว้ใช้นะครับก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับเพลาตัวนี้เราตัดได้เลยนะครับว่าจะ เอายาวเท่าไหร่นะครับ ยาวเมตร80 เมตร50เมตร20หรือ เมตรเดียวนะครับ วัดที่หน้า ตัวหน้าเนี้ย หน้าดุม4 รูร้อยนะครับ ว่าจะเอาหน้าดุมถึงดุมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดตัวนี้ก็ต้องตัดตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะต้องให้ขับรถได้พอดีกันนะครับตัวนี้ใช้ในการ ปรับระดับนะครับ ปรับมุม นิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งานก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับในหน้าเว็บนะครับสั่งเข้าไปได้ที่หน้า NPT Shop NPT Shop เลยนะครับ NPT Shop บริการ สำหรับช่างเท่านั้นนะครับ ก็ เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ NPT Shop นะครับ สินค้ามีมากมายหลายอย่าง หลายรายการ นะครับ ดูรายการสินค้าก่อนนะครับ ถึงจะติดต่อเข้ามานะครับ มีทั้งบริการเก็บปลายทาง โอนเงิน แล้วเข้าไปรับของที่ศูนย์ ทั่วประเทศหรือ โอนเงินก่อน ส่งของ ถึงบ้านนะครับ